ไก่อ้วนเรียกชื่อ
ระเบียบ สาวน้อยเอาวางลงเลย
รถบ่ติดบ่
นึกว่าเหลือตัวเดียว เห็นมันตัวเดียวสีดำก็เลยจอดอ้านี่มาว่ะเราก็ตาย
มันทำท่ายังไง
ลุงเสือดูมันผอมลงเลยอ่ะ
ไอแอนลงไปเอาแอน
สาวน้อยเธอไปเที่ยวมาเหรอ
ว่าถ้ามีตัวเดียวจะเอากลับบ้านไง
ดูสิ เธอไปเที่ยวเหรอ พี่เสือ เธอไปเที่ยวเหรอ
เสือดู
ไพลินไหนมีอะไรมาฝากปะปูหรือเปล่า
จะเอากลับกกอก
มีอะไรฝากปะปูหรือเปล่า
คนเยอะไหมแอน
เยอะมาก แต่รถไม่ติด
เอ้า มันโล่งเหรอ
ไม่ไม่โล่งแต่ว่าไม่ติด
อืมคล่องตัวใช่ไหม แสดงว่าเขาเข้าที่จอดรถกันหมดแล้ว
ไหนไหนปะปูดูหน่อย โอ้โห
ไปเที่ยวที่ไหนมาลูก
เอาเอาเอาเนื้อให้มัน
ไพลินหนูไปถึงที่ไหนมาเนี่ยวันนี้ไปเที่ยวถึงที่ไหน เขาพาไปไหนรู้ไหมเนี่ยเขาพาไปถึงไหน
ไปอ้อมโลกเลย
เอาไปอ้อมโลกเลย ไอเราเราก็คิดว่าไอมิวไปด้วยบอกมีอะไรมาฝากแม่ไหมมีอะไรอยู่ออฟฟิศเพิ่นวะ
บอกว่ามิวเฝ้าร้านนะได้
เหรอ
ล็อกหรือยัง
ล็อกแล้ว
ปิดแอร์หรือยัง
กระเป๋าป้าอยู่ข้างในเลยอ่ะ
ไม่ได้ปิดแอร์
ก็รู้อยู่ว่าป้าต้องเข้าไปก็เลยไม่ได้ปิดไม่อยากปิดให้ด้วย
อ่ะต้องลงปิดเลยไม่ปิด
ไม่ปิด
ไม่ได้ปิด
เออเอาตะกร้ามาให้ฉันด้วยพอดีจะไปเอา
ได้ได้เดี๋ยวเอานี้ไปไว้ตรงกลาง
ไปลิ้นเอาปะปูถามอ่ะอย่าไปทำมันลูก อย่าไปทำมันให้มันกินก่อน ไปไหนมา
ซื้อแหนมมาให้พวกเธอกิน
โอ้
ไปเที่ยวที่ไหนมีอะไรมาฝากไหน ไหนข้าวจี่น่ะไม่เห็นมีข้าวจี่เลย
แม่
จอดไม่ได้
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่เห็นที่จอดเลย
จอดไม่ได้หรอก มันไม่มีที่แอบ
เห็นหมาก็เลยเอาหมามาเลย
เอาเอาขึ้นไปนู่นบอก
แอนบาส
เออเป็นบัสจ้าเป็นบัส
ไป
หนักบ่หนักไหมพี่ป้อมไม่หนักจ้าไปเลยคนเดียว
ขี่ขี่รถไปปะ
ไปไปไปดู
อ๋อ เดินเอา
โทรศัพท์
หากล่องมาเดี๋ยวมานำเดี๋ยวไปเอากัน
นี่แหละ
เอามา
จะอุ้มมันทำไม
ไอลินวางลง
ให้มันกินก่อน โอ้ โอ้โห เอาไว้บ้าน ถือไปไว้พิงตรงบ้านก็ได้
อย่ามาใกล้รถไป
รถมันร้อน ไปไหม
ไปไหม
ไปหาโกโก้ไปดู ไปดูล็อกกี้ ไปตัดผมมาสวยหล่อเลิศ
ไปด้วย อยากดูล็อกกี้
หล่อมาก
ล็อกกี้
หล่อมากเลยแหละ
ล็อกกี้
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 อย่าวิ่งหมา
ดูสวเขาทำอะไรเนี่ย
เป็นบาส ได้หมา
ได้มา
ได้หมามา มาจากที่เดิมเลยสามตัว
อะไรนะเล่าอะไรให้ย่าฟังนะ
มันทำยังไงอยู่
มันทำอะไรอยู่
ลมพัดวนขึ้นพ่อ ลุงพลคนอำเภอวานอน กลับคืนที่สกลนคร อำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมาก่อบ้านนา ภูผาเหล็กไฟจากมาด้วยความอาลัย มาฝากหัวใจไว้อยู่จำปากง ลมพัดแห่งหอนผักเครื่องเง จากโคกน้องนาลุงพลคนพัฒนา เป็นปราชญ์อาสาพัฒนาชุมชน ยูทูบทุกคนอาสาเปิดโคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงไว้เลี้ยงตน พวกเขาทุกคนรัก สามัคคี พวกเขาทุกคนรัก สามัคคี ลุงพล คนเถือกเขาผู้พา ที่น้องหา ผาแดงนางไอ ชัยยักษ์พลป้าแตนเคียงกาย จงสู้ต่อไปให้ถึงฝั่งฝัน จำปางโนนมาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นผู้ไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ผู้ไทยสกลเด้อกุเรือคำ ผู้ไทยสกลเด้อกุเรือคำ ลมพัด วนคือพ่อลุงพลคนสกลนครไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอก ไม่ต้องบินจรดังนกไร้รัง บ่ลืม เอฟ ซี ลุงพล ขอบคุณทุกคน มาเป็นแห่งใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบ คุณจากใจเด้อ เอฟ ซี ลุงพล ขอบคุณจากใจเด้อ เอฟ ซี ลุงพล เด้อเด้อเด้อ ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อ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  เด้อ เด้อ ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อเด้อ เด้อ เด้อ
ลมพัดบนคือทอด ลุงพลคนอำเภอวานอน กลับคืนถิ่นสกลนคร อำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมาเกาะบ้านนาภูผาเหล็กไฟจากมาด้วยความอาลัย มาฝากหัวใจ ไว้อยู่จำปา
ลมพัดแห้งหอมผักขะแงจากโคกน้องนาลุงพลคนพัฒนา เป็นปราชญ์สาพัฒนาชุมชน ยูทูบทุกคนอาสาเบิกโคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงไว้